Baby, take it, take it, love me, love me. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me.
สวัสดีครับ อยู่กับผม XoCom ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Spirit วันนี้จะพาคนดูทำผล The Big Three จะมี สาม ตัวเต็งจากเรื่อง One Piece นารูโตะ แล้วก็บีทเทพมรณะ ตอนแรกว่าจะทำดาบเวอร์จิลแหละ แต่ว่าของมัน drop ยากเลยทำผลอันนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ขั้นแรกให้คนดูมาที่เกาะเวสตี้ โอเค ถ้ามาถึงแล้ว นี่ประมาณนี้ มาถึงแล้วนะ วิ่งตามผมมาเลย นี่ ดันมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ อ่า ของที่ต้องใช้ นี่ เขาของอิจิโกะ สกอร์ แล้วก็บายอนนารูโตะ สกอร์ แล้วก็เกียร์ห้าลูฟี่ สกอร์ ผล ผลก็ drop จากในนี้นะ ผลปีศาจ drop จากในนี้ อ่า แต่ว่า แต่ว่าชิ้นเนี้ย ไหนวะ ชิ้นไหนวะ ชิ้นเนี้ย ชิ้นเนี้ย เกียร์ห้าลูฟี่เนี่ย สกอร์เนี่ย drop จาก drop จากลูฟี่ที่เป็น World Boss จะเกิดทุก ยี่สิบ นาที จะเกิดตรงนี้ อ่ะ โอเค ตะลุยดันกันต่อเลย ไป พอคนดูได้ของครบแล้วนะครับ ให้วิ่งตามผมมาเลยนะครับ นี่ ที่เดิมเลย พอคนดูได้ของครบแล้วก็กด awake ไปได้เลย อ่า แต่ก่อน awake อย่าลืมกินผลมันด้วยล่ะ นี่ผมเตรียมไว้แล้ว ขอชิมหน่อย อืม กินช้ามาก โอเค นี่ได้มาแล้ว อ่า เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ทำครั้งแรกเหมือนกัน เรียบร้อย ไป รีวิวกัน โอเค มาถึงช่วงรีวิวกันแล้ว อ่า เดี๋ยว skill แรกขอเปิดด้วยตัว V ก่อนแล้วกัน อืม ออร่า มีแต่โหดๆ โอเค อ่า เดี๋ยวผมเริ่มจาก skill E ก่อนแล้วกัน อืม ลูฟี่ทำอะไร ลูฟี่ทำอะไร อ๋อ ลูฟี่ไปต่อย โอเค ต่อไป skill Z โอเค เมื่อกี้อะไรวะ นารูโตะ ปล่อยพลังขึ้นเสาเหรอ เอาใหม่ดิ นารูโตะ นารูโตะ ไป อ่ะ ต่อไป skill X อ่ะ อิจิโกะทำอะไร อะไรวะ ช่างมันแล้วกัน ต่อไป skill C ทำอะไร โอ้ รวมพลังเหรอเมื่อกี้ สามตัวนี้น่าจะรวมพลังกันเราปล่อยปล่อยมันขึ้นเราลองใหม่อีกทีนึง skill ตัว C อืม สวยว่ะ skill สวยอะ ต่อไป skill ตัว T ทำอะไรสามมุม ปล่อยพลัง สแปมได้ดีนะเนี่ย ผลนี้สแปมดีนะเนี่ย ลงดันน่าจะสบาย โอเค ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย